รถที่ชอบเหรอ ถ้าเอาชอบจริงๆนะ dream car นะ ตอนนี้ซูเปอร์ครับ
เพราะอะไรพี่
เพราะว่าพอขับแล้วหลงไหลในความแรงของเขา
รถที่ใช่อะพี่
รถที่ใช่ต้อง3ประตูสิครับ
น้ำส้มเหรอ
เฮ้ยบาดเจี๊ยบ
ย่าครับ
ครับ
รถที่ชอบของย่ารถอะไรครับ
รถที่ชอบเหรอ Supra JZ80
เพราะอะไรครับพี่
มันเป็น man and machine อ่ะคือแบบมันเป็นคนคุมรถที่ไม่ได้มีแบบสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรเยอะแยะมากมายผมว่ามันสนุกอ่ะแล้วมันก็เป็นเกียร์ธรรมดา6 speed อะไรอย่างเงี้ย
แล้วรถที่ใช่ครับพี่
แต่รถที่ใช่ GR ครับต้องยอม
ตัวใหม่เลยใช่ไหมพี่
ใช่ต้องยอมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยอยากได้เพราะมันเป็น GR นี่แหละเครื่องยนต์3สูบแต่เกือบ300แรงม้าขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ธรรมดา6 speed ช่วงล่างคมตึงซัดได้ขับใช้งานได้5ประตูคือแม่งครบหมดทุกอย่าง
รถที่ชอบพี่บีชอบรถอะไรครับ
993 RWB แล้วกัน
เพราะอะไรพี่เพราะอะไร
มันมีความเป็น culture ครับแล้วมันทำให้รถดูมีสีสันเพิ่มขึ้น
อ๋อแล้วรถที่ใช่ครับพี่
รถที่ใช่เหรอตอนนี้ก็น่าจะ GR Corolla ตอนนี้รู้สึกมันให้ความรู้สึก daily use ด้วยบวกกับสามารถที่จะได้ performance ในการขับสนุกด้วยมีไม่กี่คันในประเทศด้วยมั้ยตอนนี้นะ
รถที่ชอบครับชอบรถอะไรพี่
โอ้ถ้ามางานนี้นะต้องเอาติดดิเราทำเอาติดกันอยู่นี่
แล้วรถที่ใช่เหรอพี่
รถที่ใช่จริงๆจริงๆพี่ชอบหลายรุ่นแต่จริงๆก็ซูเปอร์แหละ
รถที่ชอบ
รถที่ชอบ
สักคันหนึ่งเพราะอะไร
คันข้างๆก็ดีนะ Ferrari SF 90 ครับ มันล้ำมันแรงครับใช่ครับ
แล้วรถที่ใช่อ่ะรถที่ใช่
รถที่ใช่เหรอพี่อุ๊ดเนี่ยแหละรถที่ใช่ รถที่ใช่ประหยัดดี
ชอบรถอะไรครับ
ฮะ
ชอบรถอะไร
ถ้าถามว่าชอบอะไรเมื่อกี้เดินผ่านเจอเซเว่นเซเว่นสวยมาก
อันนี้ชอบหรือหิว
ไม่ใช่รถสิไอเซเว่นไม่ใช่เซเว่นอีเลเว่น
เพราะอะไรเพราะอะไร
เป็นรถที่ยังไม่เคยขับโรตารี่เนี่ยไม่เคยขับ ก็เลยรู้สึกว่า อยากลอง
แล้วรถที่ใช่ครับรถที่ใช่สำหรับพี่นาย
ถ้ารถที่ใช่ก็คงฟอร์จูเนอร์อันนี้ประสงค์สุด
รถที่ชอบครับชอบรถอะไรครับ
ชอบโพนี่ครับ
โพนี่
ชอบรถตัวเองดิพี่
สำหรับเราอ่ะที่ใช่สำหรับเราอ่ะ
ก็ตอนนี้ก็ต้องโพนี่เพราะเพิ่งได้ขับแค่นี้ไง
รถที่ชอบครับพี่
รถที่ชอบอะครับอาพาธครับผมมีครอบครัวแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วถ้าเคยดูผมรักครอบครัวมาก
ครอบครัวใหญ่
ครอบครัวผมมีแค่ผมเมียลูกแค่นี้แหละ3คนพอ
ต้องใช้รถใหญ่
เนี่ยเราเนี่ย
รถที่ใช่ครับ
รถที่ใช่ตอนนี้ก็ขับพีอูดครับเพราะว่าประหยัดเอาเงินไปให้ลูก
เลียนแบบ
เป็นยังไงทุกอย่างมันมีเหตุและผล
รถที่ชอบชอบเพราะอะไรครับ
ชอบเลยพี่ก็คงน่าจะเป็นซูเปอร์คลาสสิกดู cool
รถที่ใช่ครับ
รถที่ใช่เวฟครับผม เวฟนี่แหละรถที่ใช่แหละ
อ๋อโอเค รถที่ชอบรถอะไรครับ
รถที่ชอบอะครับ Evo ครับ
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เพราะว่า มันขับสนุกครับ มันเป็นขับสี่ด้วย
เดี๋ยวก่อนอีโวอะไรครับ
Evo 9ครับ
แล้วรถที่ใช่ครับ
ก็ต้องเป็น EG 3ประตูครับ
ทำไมครับ
เพราะว่ามันใช้อยู่ตอนนี้ครับ
รถที่ชอบรถอะไรครับ
รถที่ชอบชอบซูเปอร์ครับ
เพราะอะไรครับ
มันสวยดีเป็นซูเปอร์รุ่นใหม่อ่ะซูเปอร์รุ่นใหม่
ตัวไหน
ตัวใหม่เลยนะ ใช่ครับ
รถที่ใช่อะ
รถที่ใช่ผมชอบ 300Z หรือ Z 300อ่ะ
Z 300นิสสันเหรอ
นิสสันชอบ
เพราะอะไรครับเพราะอะไร
ผมว่า มันเก่าแต่ว่า body มันดูใหม่ดีมันสปอร์ตสปอร์ต
พี่แว่นรถที่ชอบพี่แว่นรถอะไรครับพี่
34ครับ R34
เพราะอะไรครับพี่
ที่จริงชอบตั้งแต่ตอนเด็กละ แล้วพอมาดู Fast and Furious ก็ เพิ่มเข้าไปอีก
แล้วรถที่ใช่เหรอพี่
AE86 ครับ
ทำไม
ผมรู้สึกว่ามันนั่งสบายกว่า 34
ชอบรถอะไรครับ
EK9 ครับ Civic EK9
เพราะอะไรครับ
Honda ชอบ รถทรงแฮชแบ็กครับ รถที่ใช่เหรอครับแจ๊สครับ ใช้งานได้ครับ rolling ได้ครับ เหมาะกับตากล้องครับ
รถที่ชอบรถอะไรครับพี่
จริงๆ ถ้ามีโอกาสและมีปัญญาไปถึงนะ ผมอยากได้เฟอร์รารี่ไอ้488 อะ 488 มันได้เครื่องยนต์เทอร์โบด้วยเนาะแต่ถ้าเป็นรถญี่ปุ่นหนีไม่พ้นซูเปอร์ผมชอบ TOYOTA ซูเปอร์ครับ ใช่ รถที่ใช่ใช่เลยนะ นี่พูดจริงๆเลยนะ TOYOTA รีโว ผมใช้รีโวอยู่คือมันเป็นรถที่แบบใช้งานได้แบบทุกที่ทุกทางลุยได้ ไม่ต้องมานั่งกลัวกินข้าวลิง ไม่ต้องระวังลุยตรงไหนก็ได้จอดตรงไหนก็ได้
มาดูแลความเรียบร้อย แต่สถานการณ์นั้นผิดปกติครับ ตั้งแต่ผมลงมาพื้นที่นั้นผิดปกติแน่นอน เพราะว่านอนน้อยแต่นอนนะวัยรุ่นนี้ถ้านอนนานนะไม่ได้เข้าลานจอดแน่นอนนะครับผม โอ้โห ถ้ารถในฝันในวัยเด็กก็น่าจะเป็น TOYOTA ซูเปอร์พิมพ์นิยมเลยครับผม รถที่ใช่เหรอความใฝ่ฝันผมเลยอยากจะขับจริงๆเหรอซูบารุอิมิซ่าผมคิดว่าผมชอบเล่นโค้งแล้วชอบแบบสาดโค้งอ่ะหน้าหมูหน้าเหี่ยวตากลมนี่บล็อกนี้นี่ผมชอบมากๆเลยครับผม